ข้าวในหลวง พิธีแรกนา ได้มาแค่เนี้ย คนตั้งเป็นหมื่นเข้ามาได้นิดเดียว นี่ไง
พ่อทำนามากี่สิบปีแล้ว แล้วพ่อมีอะไร ได้อะไรขึ้นมามั่ง ปีนี้น้ำจะมีทำนาหรือเปล่า ก็ยังไม่รู้เลย
ไอ้อย่างจัน นี่ตั้งสามหมื่นห้าเอามาจ่ายแค่หมื่นสองมาได้หรอกน้ำบ่อเนี่ยเป็นของข้า ข้าจะขายก็ว่าบักขายไผ่เนี่ย ข้ามีสิทธิ์
แล้วคำ ขายควายกา ใช่ น้ำมามีทำนาก็มาได้ ข้าก็ขายไปแล้ว
ทำไมไม่ยื่นฎีกาขอฝนหลวงล่ะพ่อ มันไม่ใช่น้ำธรรมดานะพ่อ แต่มันเป็นน้ำพระทัยของในหลวง
ไหนว่าฝนหลวงจะมาไง ร้อนก็ร้อน ขอขึ้นไปใครเขาจะให้
พ่อ อยู่นู่นน่ะ
ฝน ฝนมาแล้วลูก ฝนมาแหมแล้ว ฝนมาแหมแล้ว
พี่ติ๊บ